ก็เดี๋ยวเชิญพบกับครูใหญ่ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
อ้าว เอ้ยขอโทษค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะ ก็ต่อไปนะคะก็ เชื่อว่าหลายๆคนก็จะรออยู่นะคะ ก็คือพี่ใหญ่นะคะ วันนี้พี่ใหญ่ก็จะมาร่วมพูดคุยปราศัยกับเราเช่นนะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ใหญ่ก็เดินทางมาถึงที่นี่แล้วนะคะ ก็ขอเสียงปรบมือให้กับพี่ใหญ่หน่อยค่ะ สักครู่นะคะสักครู่
สวัสดีครับ ทักทายสมาชิกพรรคก้าวร่วมทุกคนนะครับ พรรคของเราพร้อมที่จะก้าวและล่วงไปทุกที่นะฮะ ก็ วันนี้อาจจะขอโทษ พ่อแม่พี่น้องนะครับที่มาเอาเสียเกือบจะดึกเพราะว่าเสร็จจากศาลก็ห้าโมงครึ่งนะครับแล้ววันนี้มีนัดรับทราบข้อกล่าวหาที่สน.ลุมพินีจริงๆต้องไปเช้านะครับเราก็ขอศาลเราก็ขอว่าจะไปบ่าย อ่าบ่ายก็ยังไม่เสร็จอีกก็เลยต้องไปตอนค่ำนะครับพอเสร็จจากสน.ก็ก็มาที่นี่ต่อนะครับก็ มาเพื่อให้กำลังใจเพื่อนเรานะครับ วันนี้สติอาจจะไม่ค่อยอยู่แล้วนะครับเพราะว่าใช้พลังงานในศาลไปใช้พลังงานที่สน.ไปแล้วมาใช้พลังงานที่คุกวันนี้ครบนะครับทั้ง ทั้งศาลทั้งตำรวจทั้งคุกมาไปครบทุกที่เลยครับวันนี้ ก็ก่อนอื่น ก็อยากจะพูดจาปราศัยกันแบบไม่ต้องเครียดนะครับพูดแบบ คนกันเองว่า เปลี่ยนไมค์ใช่ไหมอ๋อไมค์ตัวนี้รู้สึกเออเสียงดีเออ นะครับไมค์ตัวที่เสียงดี ก็ ช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพกันนะครับเดี๋ยววันที่สิบเราเจอกันที่ราชดำเนิน วันที่สิบเจอกันที่ราชดำเนินอย่าลืมใส่แมสนะครับเตรียมเจลแอลกอฮอล์ดูแลความปลอดภัยของของเราทุกคนเพราะว่าโควิดมันติดคนรวยแต่มันซวยคนจน นะครับ อ่าไอ้พรกอะไรนะพรก ฉุกเฉินควบคุมโรคระบาดโควิด คน คนมีคดีไม่เคยติด คนติดไม่เคยมีคดี นะครับผมได้มาทุกหมายพ่วงโควิดมาทุกคดี วันนี้ไปรับทราบหมายล่าสุดมีคดีเดียวมีข้อหาเดียวเลยครับคือฝ่าฝืนพรกฉุกเฉิน อันเดียวเลย ถามว่ามีใครติดโควิดจากการชุมนุมหรือยัง ยังมีแต่รัฐมนตรีติดโควิดจากเรา นะครับโอเคมาถึงตรงนี้ผมไม่รู้ว่าเสียงจากเครื่องเสียงของเราจะได้ยินไปถึงเพื่อนข้างในหรือเปล่า แต่วันนี้บอกเล่าบรรยากาศภายในศาลให้ฟังว่า เพนกวิน อดอาหารมาเกินกว่ายี่สิบวันแล้ว นะครับจะเป็นเดือนแล้วนะครับแต่กำลังใจของเพนกวินยังดีอยู่แม้ร่างกายจะอิดโรยแต่ใบหน้าของเพนกวินยังแจ่มใสแววตายังเต็มเปี่ยมไปด้วยแรงของการต่อสู้ นะครับลุงเหมือนกันนะครับ อิดโรยหน่อยด้านจิตใจก็อาจจะมีหมอลำแบงค์นะครับที่อาจจะหนักหน่อยนะครับโดนกระทำมาเยอะติดมาหลายรอบนะครับพี่สมยศ ยังเหนียวแน่น นะครับไม้ ยังเหนียวแน่นทุกคนยังเหนียวแน่นนะครับและฝากกำลังใจมาถึงข้างนอกด้วยนะครับปรบมือให้กับเพื่อนเราที่อยู่ข้างในด้วย นะครับ มีคำคำหนึ่งที่ผมสะเทือนใจมาก เมื่ออานนท์พูดกับผมคือ ครูใหญ่ ผมกวาดหลายรอบแล้วนะที่นอนของคุณเมื่อไหร่คุณจะมา ผมก็ต้องบอกกับอานนท์ว่า ผมจะไม่เข้าไปหาอานนท์ข้างในแต่ผมจะพาอานนท์ออกมากินซอยจุด้วยกันข้างนอก ซอยจุแปลว่าอะไรซอยจุคือเนื้อสดๆหั่นแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มนะครับ เป็นพยาธิกันทั่วหน้านะครับ อ่าพยาธิในท้องเราก็ดีกว่าปรสิตที่ก่อกินประเทศเนาะไม่เป็นไร นะครับ อ่า วันนี้เราต้องยืนยันครับว่าสิทธิ์ในการประกันตัวเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหา เมื่อเขายังไม่ได้ถูกวินิจฉัยพิพากษาว่า ผิด เขายังไม่ใช่นักโทษ ทำไมต้องขังเขา ในขบวนการต่อสู้ในศาลวันนี้ก่อนที่จะ เลิกศาล เราทุกคนตัดสินใจที่จะถอนทนาย เพราะการมีทนายอยู่ก็ไม่ได้ทำให้เราสู้คดีได้อย่างเต็มที่การที่จะปรึกษาคดีระหว่างจำเลยกับทนายในคุกเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนแม้แต่ในศาลที่เราจะคุยกันก็ทำไม่ได้ แม้แต่แม่ของเพนกวิน ก็ไม่ได้ไปเจอกับเพนกวินในศาล แม่ของแอมมี่ก็ได้มาเจอกับแอมมี่แค่ตอนที่แอมมี่เดินจากห้องพิจารณาคดีไปห้องน้ำ แม่ของ อ่าลุง นะครับแม่ของแม่ของไผ่พ่อของไผ่อาจจะดีหน่อยว่าได้เจอเพราะในฐานะทนาย เป็นทนายถึงได้เจอกัน นะครับ หรือแม้แต่ผมเองเนี่ยที่นั่งอยู่กับอานนท์ห่างไปแค่หนึ่งช่วงแขน เขายังไม่ให้คุยกัน เขาบอกว่า ให้นั่งอยู่คนละฝั่ง อย่าคุยกันเจ้าหน้าที่รัฐก็คุม นะครับเราจึงตัดสินใจว่าถ้าจะไม่ให้เราคุยกันขนาดนี้ไม่ให้เราปรึกษากันขนาดนี้จะปรึกษากับทนายก็ได้แค่ทีละสองนาทีสามนาทีทีละคนสองคน คือมันไม่ใช่แค่ทนายหรือเปล่าที่จะต้องคุยกันคนที่มีส่วนร่วมด้วยกันทั้งหมดหรือเปล่าที่จะต้องมีสิทธิ์คุยกัน ภาพที่ผมเห็นวันนี้คือภาพที่ ลูกสาวตัวเล็กๆของพี่อานนท์ เข้าไปในศาล ก็ไม่ได้รู้หรอกว่าพ่อติดคุกหรือพ่อไปทำอะไร อย่างไร้เดียงสาก่อนที่อานนท์จะขึ้นมาก็ไปมุดโต๊ะมุดอะไรอยู่พอพ่อเข้ามานั่งทั้งนั้นแหละก็กระโดดเข้าไปนั่งตักพ่อไปกอดกับพ่อ นี่คือนี่คือแม้แต่พ่อกับลูกกว่าเขาจะได้เจอกัน สิทธิ์ในการประกันตัวเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาทุกคน เขาเหล่านี้ฆ่าใครตายหรือยัง เขาเหล่านี้เคยสั่งอุ้มหายใครในประเทศเพื่อนบ้านหรือยัง นกตัวเล็กๆอย่างเพนกวิน ไม่เคยเป็นภัยต่อความมั่นคง นกที่จะเป็นภัยต่อความมั่นคงได้มันมีแต่นกตัวใหญ่ๆอย่างพญาครุฑเท่านั้นแหละ ที่จะเป็นภัยต่อความมั่นคงต่อตัวเอง นะครับเมื่อกี้เดินเดินผ่านเข้ามาก็มีคนถามผมว่า คิดยังไงที่ เนื้อคู่ของผม ถูกพิพากษาจำคุกไป แต่ก็รอลงอาญาแค่รอลงอาญา แค่ลงอาญาผมก็บอกว่า ถูกต้องแล้วครับ ผมไม่เสียใจที่แค่รอลงอาญาเพราะผมยืนยันว่าไม่ว่าจะเป็นการหมิ่นประมาทประชาชนหรือหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ก็ไม่ควรมีโทษจำคุกสำหรับการหมิ่นประมาท ดังนั้น เราอาจจะรู้สึกผิดหวังว่าปรินา ไม่ได้เข้าคุกว่ะรอลงอาญาผมก็ต้องบอกว่าต่อไปนี้เราต้องต่อสู้ว่าไม่ว่าจะหมิ่นประมาทใครก็ตามคดีหมิ่นประมาทไม่ว่าหมิ่นประมาทประชาชนหรือหมิ่นประมาทกษัตริย์ต้องไม่มีโทษจำคุก พวกเขาที่อยู่ข้างใน โดนคดีหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายต่อกษัตริย์แล้วให้จำคุก ก็ต้องย้ำอีกทีหนึ่งว่าทั้งทั้งที่ยังไม่พิจารณา ทั้งทั้งที่ขบวนการของการไต่สวน ในศาลตอนนี้เป็นไปเพียงแค่การสืบพยาน สืบพยานนะครับว่าเออจะเอาพยานไหนขึ้นต่อศาลเอาหลักฐานไหนขึ้นต่อศาลบ้าง ยังไม่พิจารณายังไม่ไต่สวนอะไรเลยด้วยซ้ำแม้แต่ผมขึ้นศาลแล้วสองนัดยังไม่เคยได้พูดอะไรในศาลเลย นะครับนอกจาก พี่สมยศที่พูดว่า ฆ่าฉันเถอะ ถ้าจะขังฉันแบบนี้ไม่ว่าฉันจะผิดหรือฉันไม่ผิดสุดท้ายฉันก็ติดคุกไปแล้ว ที่ผ่านมาเราเราต้องพูดกันตรงๆว่าคดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย ใครๆก็รู้กันว่ามันคือคดีที่สู้ติดแน่แพ้ติดนาน สู้ยังไงก็ติดเพราะขบวนการของคดีมันจะยืดยาวสุดท้ายตัดสินออกมาคุณไม่ผิดแต่คุณติดคุกไปแล้วสี่ปีห้าปีในขบวนการพิจารณาคดีแต่ถ้าคุณแพ้ศาลจะลงโทษหนักไปเลย นี่มันไม่ใช่สิ่งที่ควรจะเกิดขึ้นในประเทศที่เป็นประชาธิปไตยอย่างนี้ โอเค เราอาจจะมาแสดงพลังที่ตรงนี้ ใช่ไหมครับแต่มันไม่ควรจะมีใครต้องมานั่งอยู่ตรงเนี้ย เพราะมันมีคนติดคุกจากข้อหาหนึ่งหนึ่งสองเนี่ย มันไม่ควรจะมี เวลานี้เราควรจะอยู่ไหน เวลานี้ควรจะอยู่บ้าน นะครับนอนตากแอร์นอนตากพัดลมอากาศร้อนอย่างนี้ใช่ไหมครับเราไม่ควรจะเอาตัวเองมาเสี่ยงอย่างนี้ เสี่ยงรถชน เสี่ยงอุบัติเหตุ เสี่ยงติดโรคแต่ก็ต้องยืนยันว่ายังไม่เคยมีใครติดโควิดจากการชุมนุม ยังไม่เคยมีใครติดโควิดจากการชุมนุมติดโควิดที่แรกจากไหนจากบอลจากสนามมวยรอบสองจากไหนบอลรอบสามจากไหนเหล้าซ่อง นะครับ แล้วใครล่ะเป็นคนพาติดบอลบอลใคร สนามมวยใคร แล้วใครที่ไปเที่ยวเรา นะครับ ไอ้ที่ว่ามาทั้งนี้ไอ้คลัสเตอร์ที่ทำให้เกิดการระบาดของโรคมันเป็นคลัสเตอร์ตามรอยพระยุคลบาททั้งสิ้น นะครับ วันนี้ อาจจะพูดอะไรไม่มันเท่าที่ทุกท่านคิดไว้เพราะว่าต้องขออภัยจริงๆสมองผมทำงานได้น้อยลงแล้วผมใช้สมองไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของวันนี้แล้วนะครับ แต่ต้องขอบคุณทุกคนอ่ะขอบคุณทุกคนที่เอ่อรู้สึกว่าโทรมาถามน้องๆว่าเฮ้ยพี่น้องเรากลับกันหรือยังยังอยู่รอพี่ใหญ่โอ้เขาเขารอกันขนาดนั้นเลยเหรอวะ ก็ต้องมาเหนื่อยก็ต้องมาเหนื่อยก็ต้องมาเพราะคนที่มารอเหนื่อยกว่า คนที่สู้มาตั้งแต่ห้าสอง ห้าสามเหนื่อยกว่า คนที่สู้มาตั้งแต่สามห้าเหนื่อยกว่าคนที่สู้มาตั้งแต่สิบสี่ตุลาหกตุลาเหนื่อยกว่าแล้วผมเพิ่งมาสู้ประมาณปีเดียวผมจะผมจะผมจะมาอ้างความเหนื่อยแค่นี้เพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วนะขอกลับไปนอนก่อนแล้วปล่อยให้พี่น้องเรากลับบ้านเถอะไม่ได้ ถ้าเทียบกิโลเมตรการเดินบนท้องถนนพี่น้องที่สู้มาตั้งแต่ห้าสอง ห้าสามเดินไปแล้วไม่รู้กี่ร้อยกิโลผมเดินสะสมอาจจะยังไม่ถึงห้าสิบกิโลด้วยซ้ำดังนั้นผมจะต้องเดินให้แซงทุกคนให้ได้ เราจะเดินไปด้วยกัน นะครับ สิบ เมษายนนี้ อาจจะร้อนนะ อาจจะใกล้สงกรานต์หลายคนอาจจะเตรียมตัวเดินทางกลับจากจังหวัดแต่เราจะสู้ไปด้วยกัน นะครับผมอยากจะชวนว่ามาเสร็จแล้วเราค่อยไปเราค่อยกลับบ้านนะครับมาเสร็จแล้วค่อยกลับไปสู่อ้อมอกของภูมิลำเนามาเสร็จแล้วค่อยกลับไปหาญาติมิตรของเราที่บ้านนะครับค่อยๆไปด้วยกันนะครับค่อยๆไปด้วยกันแล้วก็อย่าลืมวันที่สิบเตรียมแมสเตรียมเจลล้างมือให้พร้อมนะครับดูแลตัวเองให้พร้อมนะครับพี่น้องครับผมอาจจะไม่ได้พูดอะไรมากเพื่อให้ทุกคนได้ทำกิจกรรมต่อไปเรามีกิจกรรมต่อไปกันอีก ผมไม่ได้ทำอย่างนี้นานแล้ว เพราะผมเป็นคนที่ไม่ค่อยพาพี่น้องเรายกมือกันสักเท่าไหร่แต่ผมต้องบอกจริงๆว่า ใครจะชวนผมชูกำปั้นผมไม่ว่าแต่ผมถนัดสามนิ้วครับ ผมถนัดแบบนี้ เสมอภาค เสรีภาพพราดอนภาคและ ยังหมายถึง ประยุทธ์ออกไป เอารัฐธรรมนูญใหม่และปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ด้วยครับ เผด็จการจงพินาศ ศักดินาจงพินาศ และเผด็จการจงวายป่วง พรรคก้าวล่วงจงเจริญขอบคุณมากครับ
ขอเสียงตบมือดังๆให้ครูใหญ่อีกทีครับ โอ้โห
เอฟซีเยอะมากนะคะ
ขอบคุณ ขอบคุณครูใหญ่มากนะครับวันนี้ครูใหญ่นะครับก็ ตั้งแต่เช้านะครับตั้งแต่แปดเก้าโมงเช้าเพิ่งเสร็จนะครับทั้งศาลทั้งสน.วิ่งตัวป่วนเลยนะครับวันนี้นะครับอีกกิจกรรมนะครับวันนี้ก็เป็นกิจกรรม action นะครับเพื่อสะท้อนถึงความรุนแรงนะครับที่รัฐได้ทำกับพวกเราได้ทำกับนักศึกษารัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชามันเคยฉีดน้ำใส่ประชาชนและนักศึกษารัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชามันเคยใช้กระสุนยางต่อนักศึกษาประชาชนนะครับเดี๋ยวตอนนี้นะครับการ action นี้นะครับถือว่าไม่ได้สกปรกอะไรนะครับเพราะเป็นสีผสมอาหารนะครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมหน้าป้ายนะครับหน้าป้ายทางเข้าเรือนจำอีกนิดนึงนะครับแล้วก็วันนี้นะครับแม่มี่แจ้งว่านะครับเดี๋ยวอีกสักน่าจะไม่ประมาณสามทุ่มนะครับเขาจะย้ายพี่เอมมี่จากเรือนจำธนบุรีมาไว้ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพตามคำสั่งศาลนะครับตอนนี้พี่เอมมี่ก็กำลังเดินทางนะครับก็เดี๋ยวจะมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพตรงนี้นะครับถ้าทางเข้าถ้าผมจำไม่ผิดจะป้ายคลองเปรมนะครับเพราะว่าทางนี้มันปิดตายซึ่งสียังไม่แห้งครับ วันนี้ผมล้างมือสองรอบนะครับไปจับกำแพงตรงนี้นะครับเนื่องจากสียังไม่แห้งมันก็เพิ่งทาสีวันนี้เช่นกันนะครับ นี่คือเรือนจำที่ไม่ได้เป็นของประชาชนกระทรวงยุติธรรมที่ไม่ได้ยึดโยงอะไรกับประชาชนเลยครับพี่น้อง